เป็นที่ดีใจของทุกๆคนเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พี่เอกพรรักความสุข คนหนึ่งที่ไปลุ้นที่สนามบินดอนเมืองตั้งแต่เช้ามองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้าง
นับจาก 14 พฤษภาคมนะครับคนที่ลงคะแนนเสียงให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยถึงขั้นตรอมใจ
อือฮึ
คือเหตุผลที่ต้องพูดตรงนี้ก่อน มาเทียบกับเมื่อวานนี้ที่ทุกคนมีรอยยิ้มนั้นน่ะ
อ่าฮะ
มันแตกต่างกันมาก ที่ว่าตรอมใจเนี่ยเกิดจากความผิดหวังที่เพื่อไทยไม่ชนะ
อือฮึ
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แต่โดยธรรมเนียมหรือว่าสิ่งที่คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เมื่อมั่นใจในนโยบายเขาก็มั่นใจต่อไปว่าคนทั้งประเทศจะเลือกให้เกินกึ่งหนึ่งเหมือนสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่เราชนะจัดตั้งรัฐบาลได้เองได้ครับ
อือฮึ สามารถจัดตั้ง รัฐบาลเองได้อือฮึ
สภาพตรอมใจก็คือว่า ต้องมาร่วมมือกับหลายพรรคการเมือง
เหนื่อยไหม
มันเหนื่อยตรงที่ว่าพอร่วมมือกันแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยถูกทำร้ายมาโดยตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา
อือฮึ 3 เดือน 8 วันถูกทำร้ายมาตลอด
ครับ ที่พูดคำว่าตรอมใจเนี่ยผมไม่พูดคำว่าเสียใจนะครับคือคำว่าตรอมใจเนี่ยอัดอั้นตันใจแล้วระบายออกมาไม่ได้เมื่อเจอหลายๆท่านที่มาจากหลายจังหวัดเนี่ย
อือฮึ
ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีความหวังขึ้นมาว่าเราจะได้รัฐบาลชุดใหม่นั่นคือความหวังที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อวานนี้นะครับทั้งที่การไปเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเรื่องการไปต้อนรับท่านนายกทักษิณกับประเทศไทยแต่ความรู้สึกหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นแม้ว่าตากแดดร้อนแค่ไหนทุกคนบอกว่าบ่ายนี้เราจะมีรัฐบาลชุดใหม่
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ที่มีนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทย
อือฮึ
ทำให้ความรู้สึกที่ตรอมใจตลอดเวลาตั้งแต่ 14 พฤษภาคมนั้นน่ะหายเป็นปลิดทิ้ง
อือฮึ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอคะแนนเสียงที่ในรัฐสภา ประกาศออกมาแล้วเนี่ย เราได้คนของเรานะครับ
อือฮึ
ที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เนี่ย ประชาชนคิดต่อเลยครับว่าต่อไปนี้นโยบายของพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยจะได้เริ่มทำเสียที
67 นโยบายนี้จะได้เริ่มหลังจากนี้
ครับ
พี่เอกว่าคนที่เขาดีใจจากการตรอมใจแล้วก็เจอรอยยิ้มเนี่ยเขาเองเขาจะ คาดหวังเยอะไหมเขาคาดหวังว่าเราต้องทำเสร็จภายใน3 เดือนไหมใน67 นโยบายเนี่ย
เมื่อวานนี้ที่ถามมานะครับ เขาคิดอย่างเดียวว่าอุปสรรคที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้
อือฮึ
เป็นเพราะปัญหาในรัฐสภา
อ
แต่ถ้าแก้ปัญหารัฐสภาได้แล้วเนี่ยกลไก
ืม
รัฐสภาจะตอบคำถามนี้ได้เช่นยกตัวอย่าง
อือฮึ
การออกพระราชบัญญัติฉบับใหม่ๆตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย
อือ
จะต้องรีบทำ นี่คือตัวอย่างในกลไกของรัฐสภานะครับประเด็นที่2เนี่ยความสามารถของท่านตรีในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่ามีจำนวนพรรคร่วมรัฐบาลเยอะมากนะครับ
อืม อือฮึ โอ้โหเห็นแล้ว
คงจะต้องประสานกันอย่างเต็มที่ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ทางนโยบาย เรื่องนี้เนี่ยจะต้องทำความเข้าใจกันเยอะเพราะอย่างพูดแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย
อือฮึ อือฮึ
เช่นการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำตลอดระยะเวลา 4 ปีเนี่ยจะทำถึง 600 บาท กระบวนการแต่ละขั้นแต่ละตอนจะทำอย่างไร และถ้าหากรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคที่มาจากพรรคเพื่อไทย
อือฮึ
กระบวนการอย่างนี้จะเป็นอย่างไร หรือว่าการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยบางทีมันเป็นผลงานร่วมกันหลายกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือแม้แต่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องร่วมมือกันเพื่อใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยสร้างรายได้ให้กับทุกพื้นที่นะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายทางนโยบายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลชุดนี้จะต้องเป็นรัฐบาลชุดพิเศษ
อือฮึ
ที่จะต้องลืมทุกๆเรื่องก่อนหน้านี้
เพื่อให้ประเทศไทยได้เดินหน้าต่อเพื่อให้คนไทยมีตังค์ในกระเป๋าใช่ไหม
เป็นภาษาที่ง่ายนะครับ แต่คราวนี้เวลาอธิบายภาพรวมเนี่ยผมขออนุญาตใช้คำว่าความผิดปกติใหม่
อือฮึ
เพราะว่าถ้าไม่ใช่คำนี้เนี่ยคนก็จะเข้าใจผิดกันเช่นไปชินกับภาพรัฐบาลเดิมๆ
อือฮึ อือฮึ
รัฐบาลชุดนี้ตั้งชื่อว่ารัฐบาลชุดพิเศษ แต่การทำงานเนี่ยจะต้องทำงานภายใต้ความผิดปกติใหม่ หมายถึงว่าคนอาจจะเคยทะเลาะกันขัดแย้งกันมาก่อน และต้องมาทำงานร่วมกัน พอในสภาเนี่ยมีกระแนะกระแหนกัน หรือเวลาพูดคำพูดต่างๆออกมา
เราลืมได้ไหม
ที่ผิดปกติ
เราลืมได้ไหมเรื่องไอ้คะแนกกระแหนกันเพื่อให้ประ
นั่นคือความผิดปกติไงครับ
เพราะว่าทั้งโลกตอนนี้มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจหมดมีปัญหาในเรื่องสิ่งแวดล้อมหมดมีปัญหาเรื่องแอดิโยเรื่องความร้อนเรื่องอะไรต่างๆหมดตรงจุดนี้คิดว่าจะเป็นไปได้ไหม
งั้นผมเทียบกลับไปสมัยโควิดแล้วกันครับ
อือฮึ
ใครจะนึกว่าพวกเราต้องนั่งอยู่บ้าน ออกนอกบ้านก็ไม่ได้
อือฮึ
อาหารการกินก็ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้ออะไรที่ไหนอย่างไร นั่นคือความผิดปกติคราวนี้พอมามองการเมืองมันมีความผิดปกติแล้ว
อือ
ใครจะนึกว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถร่วมมือกับหลายๆพรรคการเมืองที่เราเคยเป็นคู่แข่ง หรือเป็นคู่แค้นกันมาก่อนได้
อือฮึ
ฉะนั้นความผิดปกติอย่างนี้แหละครับ เราต้องทำให้เกิดความใหม่ ในการดูแลบ้านเมืองนะครับ
ปิด ผิดปกติแบบนี้ต้องทำให้เกิดความใหม่แบบนี้ครั้งหน้าขอคุยกับพี่เอกอีกได้ไหม
ยินดีครับยินดี
ได้ครั้งนี้ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมว่าครั้งนี้เราขอพักในเชิงว่าผิดปกติยังไงครั้งหน้าเรามาคุยกันอีกวันนี้ขอบคุณคุณเอกพรรักความสุขมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี